ได้อะไรบ้าง
นะฮะ
ได้อะไรบ้าง
จะใส่ skin ก่อน
ใครได้ได้อะไรบ้างครับ อ่า ใช่ไหมครับอ่า
ใส่ skin ก่อน
เพิ่มเติมเนาะพี่ชนกันที่ได้ยินได้ได้อะไรบ้างครับ
ได้ความรู้กับวิธีการเรียนรู้ครับ
โอเคนะครับได้ความรู้แต่ยังไม่รู้ว่าได้อะไร
นี่ skin เท่ๆเลย
ได้ความรู้ยังไง พี่วัชรพลพี่ได้ความรู้อะไรบ้างครับวันนี้เรียนเรื่องอะไรครับ
เรื่องการทักทายสวัสดี
ตึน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 
อ่าการแนะนำตนเองด้วยใช่ไหม
ว้า skin อย่างเท่เลยท่านผู้ชม
แนะนำตนเองแล้วก็ถามทุกสุขนะครับโอเคนะครับ โอเคเยี่ยมมากหลายๆคนก็ได้ทบทวนความรู้ไปในตัวนะฮะ
เท่มาก
อันนี้มีมาเรียนอยู่ ยี่สิบสี่คน ชอบต่อไปเรียนแนวอะไรครับ
โหมดที่ผมได้สร้างเอาไว้มันอยู่ไหนวะเนี่ย
คณิตศาสตร์ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ภาษาอังกฤษขอ time up นะครับหมดเวลาในวิชาภาษาอังกฤษเจอกันสัปดาห์หน้า นะครับโอเค thank you everybody นะครับ
นะครับก็
บ๊ายบายให้เรียนกันไปครับโอเค thank you พร้อมกัน one two three.
กดเข้าไปเลยครับไม่รู้ว่าโหมดอะไรเป็นโหมดอะไร <coughs> เสียงแหบนะครับคอแห้ง อืมใช่ก็ ขี้เกียจกินน้ำนะ อ่านไม่ออกครับ ผมอ่านไม่ออกครับ อ่านไม่มีอะไรไปทุกนี้ รอมันเข้าแป๊บหนึ่งฮะ อืม มันโหลดอะไร อืมทุบแผ่น ไม่มีอะไรเลย อ่ะมาจากไหนเนี่ย คืออะไรเนี่ย มาจากไหน มาได้ไงอ๋อกุญแจ กุญแจรถเฉย กุญแจ รถเฉย ไม่มีอะไรให้ทำ
ไปดูในไลน์กลุ่มต่อไปวิชาอะไร
นั่นคืออะไร ไม่มีโหมดอะไรได้ดั่งใจเลย อืม ก็ เวลาแล้วครับทีนี้ จะสร้างโลกใหม่เลยครับ พื้นที่เรียบครับ เปิดอันนี้ กดเข้าไป อืมอืมอืมติ๊กถูก แล้วก็กดเข้าไปเลยครับอืม <coughs> เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนมันโหลดเสร็จแล้วตอนนี้มันก็โหลดเสร็จแล้วครับ บล็อกมันเกี่ยวกับมอดครับ ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรครับ แล้วก็จะทำการ enchant enchant ดาบเทพของเรานั่นเอง ดาบของลูกเทพ enchant ดาบลูกเทพ ชั้นหนังสือครับ ใช่ ชั้นหนังสือ ก็ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับ ที่เสียงมันเบาไปหน่อยเนาะ ก็คือ แบบ คอแหบอะเนาะ
ตอนนั้นหนูเข้าแล้วมีอยู่หนึ่งคน
ก็ดูรอก่อนสิ เข้าใหม่ วิชาอะไรดูด้วย ตารางเรียนอะ
นี่นะครับ ก็ต่อบล็อกขึ้นมา
คณิตศาสตร์
ครับ ก็ต่อบล็อกขึ้นมา
ทัศนีขึ้นด้วยเก้าเก้าสองศูนย์ไปดูรหัส
อ่าฮะ ก็ วางข้างๆ ไม่ต้องวาง ต้องวางแล้วครับ โอเคครับ ก็จะทำการ enchant ครับ enchant
วิชาอะไร
คณิตศาสตร์
แล้วเรา แล้วเรา
อ่านสิ
<coughs> แล้วเราก็จะไปล่ามังเกนกันครับ มังเกนนะครับ ไม่ใช่มังกร <coughs> เสียงเบาทุกทีเลย ก็ อืม ก็ ไม่มีอะไรมาก เสียงเบาลงทุกทีเลยครับ ไป เออเดี๋ยวผมก็สร้างจากต้นก็ได้ปะ ตึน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  ตึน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  ตึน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  ตามสไตล์คนสร้างไม่เป็นครับ ก็สร้างไปแบบนี้เลย คนสร้างไม่เป็นก็สร้างไปงั้นๆเลยครับ อันนี้คือผมสร้างไม่เป็นจริงๆครับ ตึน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  ตึนตึน อ่ะบอกแล้วว่าสร้างไม่เป็น อ่ะดูนะบอกแล้วสร้างไม่เป็น ดูดิสร้างก็ไม่ได้นะ ผมบอกแล้วครับว่าผมสร้างไม่เป็น ตึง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  ตึงตึงตึงแปะแปะแปะ นี่ครับสไตล์คนสร้างไม่เป็นเหมือนเดิมเลย เนี่ยสร้างไม่เป็นครับ นี่คือสร้างไม่เป็น นี่คือสร้างไม่เป็น เข้าไปฆ่ามังกร แล้วก็จบเกมมาครับ ไมเครปไปพร้อมกันเลย นี่ดูดิมันเหมือนเอาบล็อกหลายๆบล็อกมารวมกันอะ ปี๊ด ปี๊ด ขึ้นมาแล้วนี่หว่า ตึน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 สไตล์เดิม มุดลงไปเลยครับตุ้ม แล้วก็ก็ครั้น อืม <coughs> มีกรงหรือไม่มีกรงมันก็เหมือนเหมือนกันแหละมา อืมตีบวก อืมอันนี้ enchant enchant ครับไม่ได้ไม่ ไม่ได้เอาดาบโง่ๆมาสู้ครับ เอา enchant มาสู้ เออ เจ็บไหมเล่าเจ็บไหมเล่า เจ็บไหมล่ะ แล้วก็มาตรงนี้แม่ง เจ็บเจ็บเนี่ยเบสล็อกมันเป็นล้านล้านบล็อกอะ ไม่ นี่ไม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 ่ ปักทอสแป๊บหนึ่ง เอาไม่เอาทอสแล้วกัน มังกรหนัก ไม่เอาทอสละเอาไอ้นี่สิ อืม มังกร ไอ้มังกรโง่ ตีจากหลังมันครับจุดอ่อนผมชอบตี บอกแล้วครับว่ามันคือจุดอ่อน ดูดิเลือดลดเร็วมาก แปะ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 
พิมก็ happy ที่ได้ออเดอร์ เยอะๆ แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้า
เป๊ะแปะแปะอืมอืม
ก็มีความสุขแต่ทีนี้พิมจัดการกับปัญหานี้ยังไง ปัญหาที่เราจะจัดส่งของให้ลูกค้าได้ทันอย่างไร ประการแรกเลยคือขออนุญาต กราบขออภัย ลูกค้าที่ไม่
ยังคริสตัลมันก็จะไม่ฮิวนะครับ มันไม่มีให้ฮิว
เหตุผลเป็นเพราะว่า ก็ก็ว่าพิมแรงอะนะคะ ว่าแรงว่า ทำไมนะที่เลขออเดอร์มาแล้วเนี่ยไอตอนขาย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 อันนี้พูดในมุมลูกค้านะ
มันใกล้ตายแล้วครับอีกแค่นัดเดียว
ไอตอนขายเนี่ยขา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 ยโอ้ยแม่งพูดโคตร
อืม ในนี้เลย จบในไมน์คราฟอย่างว่องไว
เช็คเช็คเช็คมึงรีบเร่งหน่อย
เอาเป็นว่าคลิปจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ